มาจากทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนไป Update ของเล่นใหม่ของ Canva รู้ยังว่า Canva เขาสามารถจะเปลี่ยนรูป background ได้แล้วนะ ไม่ใช่ remove background นะจ๊ะ เปลี่ยนรูป background ไปเล่นกันเถอะ โอ้ย มันน่ารักมาก นี่จ้ะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ Canva ของเรานะจ๊ะ แล้วก็เอารูปเข้ามาก่อน นี่หน้าตารูปที่เอาเข้ามาให้พวกเธอลองเล่นนะจ๊ะ จากนั้นเราก็คลิกรูปไปหนึ่งที แล้วมันจะขึ้นเมนู Edit ข้างบนใช่ไหม ก็กด Edit เข้าไปนะจ๊ะ แล้วหน้าตามันก็จะเป็นเช่นนี้ เราก็ไปที่เมนูด้านซ้ายแบบนี้ อันนี้ก็คือจะแมนนวลนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> ไปที่เมนูด้านซ้าย แล้วก็เราจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมี BG Generate อันนี้แหละทุกคน เราก็จะกด BG Generate ไปเลยจ้า คราวนี้เขาก็จะขึ้นข้างๆว่าให้เราใส่คำสั่งใช่ไหม BG Generate ของเราจะมีอะไรบ้างเราแบบไม่มีข้อมูลแบบไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย ปอก็บอกว่า inspire me จ้ะ ขอคำสั่งมาหน่อย แล้วก็ให้เขา generate ตึ้ง จากนั้นนะจ๊ะ เราก็รอดูเลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง เห็นปะ ปอก็รู้สึกว่า ก็ดีเหมือนกันเนาะ สนุกดีเหมือนกันนะ แต่ก่อนเราต้องแบบ remove background เสร็จ แล้วเราก็ต้องไปหาว่าเราจะเอา background อะไรใส่เข้ามา แล้วเราก็จะคิดไม่ออกแบบนี้ <laughs> นี่ได้มาแล้วเป็นไง เอ้ย ก็เก๋ไก๋อยู่นะ ฉันก็นั่งอยู่ในแบบ ในสวนอย่างนี้เลย หน้าใสผ่องอยู่ในสวนอย่างนี้ ก็มีรูปมาให้เราเลือกด้วย4รูปนะคะ ว่าเราอยากจะได้แบบ เอ้ย อันนี้ก็ดี อุ๊ย นี่ก็เก๋ เนี่ย โอ้ นี่แบบออกมีออร่าเล็กน้อย อ้าว เธอไม่เห็นสิเนาะ <laughs> นี่ทุกคน ทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เขาก็จะมีให้เราเลือก4แบบแบบนี้นะจ๊ะ นี่ จากนั้นใช่ไหมจ๊ะ เราก็ นี่ ให้ดู 4แบบที่เราได้เมื่อกี้ มีอันนี้ เห็นใช่ไหม เห็นชัดใช่ไหม มีอันนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้ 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 ก็เก๋อยู่นะ เราชอบอันนี้ อันนี้ดูแบบ ได้อยู่ เหมือนเราอยู่ในแบบอยู่ใน ไม่ใช่ในสตู เหมือนเราไปอยู่ตรงที่ outdoor ตรงที่เราถ่าย แล้วก็มีแสงไฟส่องหน้านิดนึง อย่างเงี้ย เอาไปลองเล่นดูนะจ๊ะ เพราะว่าง่ายแล้วก็สนุกดี ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ให้เขา inspire ให้แบบตะกี้ของป๊อปเลย หรือถ้าแบบว่าได้แล้วยังไม่ถูกใจคุณก็ generate อีกรอบนึง เดี๋ยวลองดูซิ generate อีกรอบนึงเขาจะให้เป็นอะไร ดีไหม เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยหนีกันมากนะ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้อะไรที่ มีอยู่ในใจอยู่แล้ว คุณก็คีย์คำสั่งเข้าไป เช่น อยากให้อยู่ใน the beach อย่างงี้ ริมทะเล เขาก็จะขึ้นมาให้พวกคุณไง ดีเปล่า คุณก็ลองดูว่า reference หรือว่าคุณอยากไปอยู่ตรงไหน อยากให้รูปของคุณมันไปอยู่ตรงไหนอะ คุณก็ใส่คำสั่งเข้าไปมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้ก็ทำมาให้ใหม่นะ อันนี้คือทำ นี้โอเคได้ ก็เก๋เนียนอยู่นะ ได้อยู่นะ เอาเป็นว่า ของเล่นใหม่นี้ก็ดูสนุกสนานดี แล้วก็ลองไปใช้กันดูนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย